สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับวันนี้แนวทางแบ่งปันนะครับเช่นเคย ก็ลงลงให้นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ผู้เข้ามาติดตามนะครับเหลืออีกหนึ่งวัน ที่ จะไปต่อกันได้หรือไม่นะครับสำหรับแนวทางแบ่งปันพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ วันที่ สิบหกมคหกสี่ฮานอยนะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันวันนี้ โปรดใช้ดุลพินิจนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง แนวทางก็คือแนวทางนะครับฝากไว้ ดูไว้ใช่ว่านะครับ ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับ แนวทางวันนี้ ก็สำหรับตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับฮานอยแตกหรือไม่ฝากไว้นะครับที่แนวทางวันนี้ สามตัวแตกตัววิ่งตัวรูดนะครับ สูตรก็คือสูตรนะครับสถิตินะครับดูไว้ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ที่เข้ามาติดตาม ก็ลงลงให้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดพี่น้อง กด ซับสไครบ์ นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็เพื่อเป็นแนวทางดูไว้ใช่ว่านะครับ ใส่บาแบกหามพี่น้อง ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามสำหรับวันนี้ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ จะตัวไหนอย่างไร เดี๋ยวลงลงให้นะครับสำหรับ เช่นเคยพี่น้อง ก็ถ่ายคลิปนะครับแคปหน้าจอดูไม่ทันย้อนคลิปนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอย่าข้ามโฆษณานะครับ ฝาก เอฟ ซี พี่น้องที่แนวทางแบ่งปันนะครับวันนี้ ก็จะแตกหรือไม่นะครับฮานอยรอลุ้นกันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้หวยใหญ่หวยรัฐบาลนะครับ วันนี้วันครูนะครับวันที่สิบหก ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็น เลื่อนวันออกนะครับ ก่อนหน้าก็จะออกที่มหาสารคามนะครับ ก็สัญจรพี่น้องไม่ได้ออกครับ งดโควิดนะครับดูแลตัวเองด้วยนะครับ ฝากไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แนวทางก็คือแนวทางสำหรับวันนี้ ลุงจะก็ลงให้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามาติดตาม ฝากไว้นะครับ ก็ลุงไม่มีอะไรจะให้นะครับนอกเหนือจากตัวเลขนะครับแนวทางแบ่งปันพี่น้องเช่นเคย ทุกวันนะครับตราบใดที่ลุงยังมีลมหายใจนะครับ ลุงลงให้ พี่น้องจะได้หายจนนะครับดูแลสุขภาพกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้ที่เข้ามา ฝากกันไว้นะครับ ก็พี่น้อง ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับออมสินนะครับ หวยออมสินนะครับฉลากออมสินพี่น้อง งวดที่แล้วก็เข้าไปนะครับงวดนี้จะเข้าต่อหรือไม่นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผู้เข้ามาติดตาม ขอบคุณครับสำหรับผู้ที่ให้นะครับผู้ที่ได้ผู้ที่ได้ก็คือ ผู้ที่ให้มานะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผู้ที่ ไม่ให้ก็คือผู้ที่ไม่ได้นะครับ <coughs> ก็สำหรับผู้ที่ได้นะครับขอให้พี่น้องผู้ที่ติดตามนะครับ ขอให้ได้ตลอดไปนะครับ ขอให้โชคดี ทุกท่านนะครับ แนวทางแบ่งปันวันนี้ ก็สำหรับ โปรดใช้วิจารณญาณนะครับแต่ละคลิปนะครับพี่น้อง ก็วันนี้วันที่สิบหกมคหกสี่ฮานอย สามตัวแตกสองตัวแตกตัววิ่งตัวลูดนะครับที่น่าจะเป็น ก็ลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกัน ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันนะครับไม่ปักหมุดฟันธงให้สำหรับ ตัวเจาะวันนี้นะครับ ก็ออมสินและรัฐบาลนะครับงวดนี้ ด้วยความเชื่อส่วนบุคคลและส่วนตัวนะครับน่าจะแตกที่ตัวเดียวนะครับ ชุดเดียวกันนะครับ ฝากพี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ก็จะแตกหรือไม่นะครับ ก็ แล้วแต่นะครับความชอบส่วนตัวและส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน ทุกชนิดนะครับ ฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันพี่น้อง ที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามกันเยอะๆนะครับ ก็ ขอให้โชคดีนะครับ ทุกท่าน สูตรก็คือสูตรนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับ สำหรับเดิมของลุงนะครับ ฝากพี่น้องไว้นะครับที่แนวทางแบ่งปันเช่นเคยนะครับ รู้ไว้ใช่ว่านะครับใส่บาแบกหามพี่น้อง ก็ตัวเลขก็น่าจะเป็นก็จะประมาณนี้นะครับถ่ายคลิปก็แล้วกันนะครับฝาก เอฟ ซี กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็หัวใหญ่หัวรัฐบาลนะครับ สลากกินแบ่งนะครับแนวทางแบ่งปันนะครับ จะเป็นเลขหน้าเลขหลังก็หาซื้อกันเองนะครับแต่รางวัลที่หนึ่งก็แล้วแต่นะครับสองสามและใกล้เคียงนะครับ ตัวเลขก็จะประมาณนี้นะครับลุงลงให้ก็เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้น ฝากพี่น้องนะครับหวยรัฐบาลสรุปแนวทางนะครับออมสินนะครับ ก็ฝากกันไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็พรุ่งนี้ก็จะลงให้นะครับ สิบสองก็แล้วกันนะครับสำหรับหวยลาววันพุธนะครับ ก็ลุง เอฟ ซี ขอกันมานะครับ เวลาวันพุธวันพฤหัสนะครับ จะแตกหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณการ ก็ฝาก เอฟ ซี พี่น้องไว้ก่อนนะครับว่าเดี๋ยวลุงลงให้ก็แล้วกันนะครับ ก็เอาเป็นช็อตไป ก็สำหรับวันนี้ก็ฮานอยและ ลุงก็จะลงให้นะครับทั้งออมสินและ และนะครับ หวยรัฐบาล นะครับสำหรับฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้อง แชร์วนไปนะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับผู้ที่เข้ามา ติดตามนะครับ ก็แนวทางก็คือแนวทางนะครับสูตรก็คือสูตรพี่น้องยังคงเดิมนะครับ จะเพิ่มเติมที่ตัวเลขที่น่าจะเป็นก็ประมาณนี้นะครับ สรุปฟันธงแล้วนะครับสรุปแนวทางแล้วนะครับ ไม่ปักหมุดนะครับ ฟันธงให้หาซื้อกันเองนะครับก่อนด้านนะครับ ก็แล้วแต่พี่น้องนะครับผู้ที่เข้ามานะครับแนวทางก็แบ่งปันเช่นเคยนะครับ ขอฝากนะครับผู้ที่ทำบุญนะครับมากระลุงนะครับขอให้โชคดีขอให้ร่ำรวยนะครับ สะพานบุญพี่น้องจะเป็นกุศลนะครับขอ ก็สำหรับงวดนี้นะครับ จะอย่างไรนะครับผู้ที่ให้และผู้ที่ได้นะครับอนุโมทนาบุญมากระลงนะครับขอให้ร่ำรวยนะครับ ก็ถ้าเหลือกินเหลือใช้ก็ โอนให้ลงทำบุญนะครับ ก็สรุปว่าอาจารย์ก็ขอมานะครับจะสร้างพญานาคนะครับที่หน้าศาลาหน้าวัดนะครับ ที่ วัดป่าปฏิบัติธรรมนะครับ พี่น้องงวดนี้ขอให้ พี่น้องโชคดีทุกคนนะครับก็แล้วกันนะครับ ก็ ขอให้เป็นบุญนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อาจารย์ก็ขอไว้นะครับผมก็จะอนุโมทนานะครับถ้าได้นะครับ คนละนิดละหน่อยนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องด้วยนะครับ แต่จะทำกันนะครับถ้าได้นะครับขอให้เป็นบุญสำหรับงวดนี้ฝาก เอฟ ซี นะครับ ก็ลงลงให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับหวยรัฐบาล ก็ตัวเดิมเช่นเดิมนะครับฝาก เอฟ ซี พี่น้องนะครับแคปหน้าจอนะครับ ไม่ทันก็ย้อนคลิปกันนะครับฝากไว้นะครับ นี่พี่น้อง แคปหน้าจอได้นะครับ ดูไม่ทันก็ย้อนคลิปนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่แนวทางแบ่งปันวันนี้นะครับ เราความศิลป์และหวยใหญ่หวยรัฐบาลวันพรุ่งนี้นะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผู้ก็มาติดตามนะครับ แนวทางก็คือแนวทางนะครับ ก็แบ่งปันพี่น้องนะครับตัววิ่งตัวโลดนะครับ เช่นเคยนะครับฮานอยวันนี้นะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับทุกท่านผู้ที่เข้ามานะครับลงลงให้เพื่อเป็นแนวทางแบ่งปันเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ขอให้พี่น้องใช้ดุลพินิจนะครับฝากไว้ที่แนวทางแบ่งปันวันนี้ก็แล้วกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนผู้เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ ขอพี่น้องจงโชคดีทุกท่านทุกคนก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ